ยังไม่ไปถ่ายแล้วครับวันนี้ก็พบกับเกมมายคราฟ เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดเก้า นะครับเอาครับ มาเล่นเซิร์ฟสามที่ เซิร์ฟของซีดนะครับ มาแล้วครับอยู่ไหนวะหมู่บ้าน บอกว่ามันมีหมู่บ้านอยู่แถวนี้เออเนี่ยหมู่บ้านครับเจอแล้วครับหมู่บ้าน วะ เออก็อยู่นี่ครับ โอ้ โหไม่ต้องส่งหมู่บ้าน ไม่ ผมบ้านไม่มีเลย ไม่อะ จะเต้ย โอ้ย ให้ดูสกิล นี่ ไหนดูสิเอ้ย อ๋อเขาว่ามีบ้านนี่ตุ้ยกันนะที่ได้ยินมา เสียงตุ้ยกันกันเยอะ <laughs> อย่าเล่น เออ โอ้ยไม่มีอะไรทำ พาร์ทนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำมากแค่จะพาทัวร์นิดหน่อย แค่นี้เอง พาทัวร์ก็แค่นี้ เอาแล้ววันนี้คลิปนี้ก็ จบไปแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ